ก็ขอสวัสดีสมาชิกซูเปอร์ทีมทุกท่านนะครับ ผมแฟ้มนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ห้องประชุมนะครับสำหรับ เอ็ม ซี และก็ผู้บรรยายนะครับ อ่าสิ่งสำคัญเลยนะครับที่ทุกคนต้องมีนะครับคือโปรแกรม Webcam Max นะครับ ผมจะเริ่มด้วยการดาวน์โหลด ตั้งแต่การดาวน์โหลด Webcam Max เลยละกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการ ดาวน์โหลดนะครับ ผมได้เอาลิงก์ดาวน์โหลดมาไว้ในบล็อกของผมนะครับ ให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มินารี ขีด ที เอช ดอท ซี โอ ดอท ซี ซี นะครับ และให้มาตรงนี้ครับ โปรแกรม Webcam Max นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาที่เว็บไซต์ Mediafire นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการฝากไฟล์ต่างๆนะครับ Webcam Max นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีเวอร์ชันใหม่ๆออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถหาดาวน์โหลดกันได้นะครับ แต่ที่ผมยังใช้อยู่ ผมยังใช้เวอร์ชันหก อยู่นะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้ครับ คลิก here to start download นะครับ ก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็อาจจะนานสักนิดนึงนะครับสำหรับการดาวน์โหลดนะครับ ก็ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับว่า วิดีโอชุดนี้นะครับ แนะนำสำหรับผู้ที่ได้รับเป็น เอ็ม ซี กับผู้บรรยายของ Super Team เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าจะเป็นสมาชิก member ท่านอื่นนะครับ ไม่สามารถใช้โปรแกรม ไม่สามารถใช้ระบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าผู้ดูแลระบบเขาจะล็อกไว้นะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูเปอร์เซ็นต์ในการดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก็จะได้ไฟล์ ไอ อาร์ มาอันหนึ่งนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ next I agree next install นะครับ ก็เป็นการลงโปรแกรมแบบทั่วๆไปนะครับ ง่ายๆ โอเค finish สำเร็จเรียบร้อยนะครับนะครับ ตอนนี้หน้าตาก็จะมีอย่างนี้นะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้นะ แปลว่าเป็นแบบทดลองใช้นะครับ สามสิบ วันนะครับ เราก็จะมาใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ เพื่อช่วยนะครับ นะครับ เปิดโปรแกรมตัวนี้มาโดยดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ให้คลิกตรงนี้ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดไปได้เลย นะครับ ก็ปิดลงไปได้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ การใช้โปรแกรม ผมจะแนะนำโปรแกรม Webcam Max นิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือการใช้กล้องนะครับ นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการ เขาเรียกว่า อ่า ให้ นะครับ หน้าจอเลื่อนตามเมาส์เรานะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการ แสดงเกี่ยวกับ วิดีโอนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือการใช้สไลด์นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึง ขอปรับหน้าจอดำก่อนนะครับ นะครับ การใช้สไลด์นะครับ ก็สไลด์ของทุกคนอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ โอเค นะครับ ก็จะมีสไลด์ขึ้นมานะครับ โอเคครับ เมื่อเราดาวน์โหลดโปรแกรม Webcam Max เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้ามาในห้องประชุม นะครับ ส่วนการ ลงทะเบียนเข้าห้องประชุมนะครับ ผมจะไม่สอนนะครับ ให้ ถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ให้เข้าไปดูในบล็อกของผมได้นะครับ ผมจะมีการแนะนำการใช้ห้องประชุมไว้นะครับ นะครับ เมื่อ ทุกคนเข้ามา คนที่รับหน้าที่นะครับ ได้เข้ามาในห้องแล้วนะครับ ก็ให้ ผู้ดูแลระบบนะครับ จะตั้ง ตำแหน่งของท่านไว้ว่าอยู่ที่ เอ็ม ซี หรือว่าอยู่ที่วิทยากร หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะมีตรงนี้นะครับ อย่างผมก็เป็น เอ็ม ซี นะครับ เอ็ม ซี จะทำหน้าที่นะครับ ส่งไมค์ให้ แต่ละท่านนะครับ ว่าผู้บรรยายอยู่ตรงไมค์อันไหนนะครับ ก็จะส่งไปนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับ ส่วน Member หรือการจัดการห้องประชุมเนี่ยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ไม่อยากให้เข้าไปใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวระบบจะรวนนะครับ ก็ให้มาคลิกตรงนี้ครับ เข้า เข้าร่วมประชุมนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ ปุ๊บ นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เอ็ม ซี เริ่มการประชุม นะครับ ตรงนี้ถ้าเราจบการประชุมนะครับ ก็คือให้คลิกตรงนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ผมอยู่ที่ตำแหน่ง เอ็ม ซี นะครับ ก็จะมาดูกัน นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ สไลด์ของผมก็จะนะครับ จะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ สไลด์ของผมนะครับ ก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับการแนะนำใช้ห้องประชุมนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอแนะนำอีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็แนะนำตรงนี้ก็คือว่า อันนี้ downline นี่คือ upline ของเรานะครับ ก็เราสามารถคุยได้ upline กับ downline เราเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถคุยกับ member ท่านอื่นได้นะครับ เพื่อป้องกันการแย่งสายงานกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีมเรา จะ ป้องกันไว้ดีมากๆนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการ แย่งสายงานกันนะครับ นะครับ ก็สามารถตรวจดูได้ครับ เราว่า upline เรา คือใคร นะครับ เบอร์โทรอะไรนะครับ อีเมลอะไร นะครับ นะครับ แล้วก็ downline อะไรก็เหมือนกันนะครับ downline เรานะครับ ชื่ออะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับวันนี้นะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจในธุรกิจมิเรโกนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ ที่ช่วยกันนะครับ พัฒนาระบบแล้วก็ ช่วยกันในให้ข้อมูลต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการ แนะนำเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ